ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับเป็นตัวเดียวนะครับ21 กันยานะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกติแล้วก็ VIP นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับก็เน้น5นะครับ ก็กดติดตามด้วยนะพาเพลินไว้เลยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปและทางต่างทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับคลิปใหม่ของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นะครับ51นะครับ52นะครับ 53นะครับ 54นะครับ แล้วก็ 59นะครับ ขอคลิปคลิปของทางช่องเที่ยวผลดูเพื่อความบันเทิงนะครับ พอโฆษณาขึ้นมานะครับพอกลัวนะครับจะกดปิดจะกดข้ามโฆษณานะครับกดดูโฆษณาให้กันนะครับ